ดูผักกาดจองยายดิเนี่ย ผักกาดจองนายายเพียบเลย เยอะมากเลยค่ะ ผักกาดจองนะ ถ้าใครอยากมาเก็บประกาศเลยค่ะ กาดกาดทั่วราชอาณาจักรมาค่ะ มาเก็บผักกาดจองที่นายายนะคะ เยอะแยะเลย หู หอดปุ๊ ปุ๊ ยายก็จะเอาอะไรอะ เก็บก็ได้ค่ะ เก็บผักกาดจอง ให้เขาตำขึ้น ดันผักกาดจองขึ้น เป็นดอกๆ เลยนะ เพียบเลยพวกผักกาดจองทั้งนั้น ใครอยากมาเก็บมาเก็บเอาไปเด้อ เยอะแยะ แม่นหมดเลยค่ะ ผักกาดจอง กินแค่ผักกาดจองนี่บ่ มันหลายอีหลีได้พุ้นน่ะ ผักกาดจองนายาย เขาถอนแล้ว ดูดิ เขาปลูกมันใช่ไหม เขาขุเอาหมดแล้ว ปลูกมันใส่หมดแล้ว ปลูกมันใส่หมดแล้ว นานี่ก็ โอ้ย นี่เขาก็คั่วเอาหมดแล้ว ไม่ได้กินดอกเจ้าของนาน่ะ เจ้าของนาไม่ได้แอ้ม รก รกจังเลย หน่อไม้เนี่ย พรุ่งนี้จะมา พรุ่งนี้จะหักเอาหน่อนี้ จะมาหาหน่อไม้แกงกินพรุ่งนี้เด้อ แต่วันนี้มันไม่ได้แกงแล้ว เพราะว่ามันค่ำแล้วเด้ ยายก็หาบ่ได้แล้ว มันค่ำ ยายก็จะกลับขึ้น นายายค่ะ ลมหนาว หน่อไม้ก็อยู่สูงเป็นง่าเป็นงอยมาแล้ว บรรยากาศค่ำๆ นั่นภูเหล็กไฟค่ะ ค่ำๆ มืดๆ ค่ะ ไป ยายเดินขึ้นไปเนาะ เดินขึ้นไป ลมหนาวค่ะ โอ้ย ใส่รองเท้าก็รองเท้าอะไรก็ไม่รู้ แบบส้นสูงเนาะ มันเดินตกหลุมมันก็ โอ้ พูดเลยค่ะ เอฟซี ทางขึ้นค่ะ เอาไม้นี่ไหมอะ ไม่มี พรุ่งนี้ยายหา หวายนี่ประมาณนี้นะ กำลังปลูก นี่หวาย กว่ามันจะเป็นต้นใหญ่ๆ ต้นยาวๆ นะ โอ้ เถอะค่ะ ปลามาใส่นี่ บรรยากาศไปแอบนะคะ มีทางกลับบ้านเราค่ะ แต่ตอนนี้ยายยังไม่กลับค่ะ ให้จบคลิปก่อนค่ะ นี่ก็เถียงบ่าวถินนะคะ บักทันเต็มต้น ใกล้ๆ ใกล้กัน เพราะว่าพี่น้องกัน ภูเหล็กไฟค่ะ อันนี้ภูป่าพางนะคะ เป็นไม้นะ ไม้หญ้าคอมมิวนิสต์อะ สวนยายค่ะ เขากุนเขาอันนั้นยายไปแล้ว ขอบคุณนะคะ ที่กรุณาเข้ามาดูคลิปคุณยายค่ะ ตอนนี้ก็โอเคเนาะ ขอจบคลิปแค่นี้ค่ะ อย่าลืมกดไลค์ กดแชร์ กดซับสไครบ์ กดกระดิ่งให้คุณยายด้วยค่ะ บ๊ายบายเด้อจ้า